สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ khaoyaiozone ค่ะ วันนี้จะพาดูที่โซนเขาวงกันนะคะ เป็นโซนที่น่าอยู่น่าอาศัยหรือทำธุรกิจก็ได้นะคะ แปลงนี้ค่ะ 10 ไร่ เปิดมาที่ไร่ละ 5 ล้านโฉนดคุดแดงปลอดภัย 100% ถนนลาดยางนะคะ แล้วก็ไฟฟ้า 3 เฟส น้ำพร้อมค่ะ พร้อมกับวิวเขาอีก 270 องศาเลยนะคะ วิวสวยมากๆค่ะ น่าอยู่ น่าอาศัย หรือทำธุรกิจนะคะ แปลงนี้ห่างจากถนนผ่านศึกประมาณสัก 5-6 กิโลค่ะ แล้วก็ห่างจากถนนธนรัชต์กม.9 นะคะ ประมาณสัก 7-8 กิโลนะคะค่ะ เห็นวิวเขาไหมคะ จะสวยค่ะ อากาศดีนะคะ บรรยากาศดีมาก เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินที่ลงทุนอยู่นะคะ สามารถติดต่อได้ทางลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ รอเจ้าของคนใหม่อยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ